ได้เวลาดินเนอร์กับเราแล้วนะคะ
ค่ะ
ในโซนของ The Estretto Restaurant
เย้และตอนนี้นะฮะโต๊ะที่เรานั่งอยู่ไม่ได้โต๊ะธรรมดานะทิปปี้
ใช่ เพราะเป็นโต๊ะจองค่ะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
<laughs> โต๊ะเราเนี่ยโอบอุ้มไปด้วยรังนกนี
อุ้ยเราเป็น่ลูกนกใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับเป็นดีไซน์ที่เก๋ไก๋มากสำหรับโซนร้านอาหาร
ค่ะ
นะและก็ตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของอาหารอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ต้อนรับน้องลูกน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรกับทางคุณเบสคะ
ลูกน้ำเป็นพี่สาวของเบสค่ะ
อ๋อโอเคเราก็โล่งใจไปนะ
เอาทำไมคะ
<laughs> พี่สาวไงโอเค
อ๋อเพราะว่านางกลัวจะมีใครมาแย่งชิงตำแหน่งลูกสะใภ้
<laughs> เข้าอาหารนะคะโอเค
ฝากเนื้อฝากตัว
หน้าตาน่าทานมากนะอลังการมากๆทุกเมนูเลยเดี๋ยวมาแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แนะนำ ค่ะ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นเมี่ยงปลาทอดค่ะ
ค่ะ
อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับตัวปลาลุยสวน
อืม
แต่ว่าเราให้ทานเป็นลักษณะของเมี่ยงนะคะ
ค่ะ อ๋อเป็นคำๆไป
ใช่ค่ะ เป็นคำๆไป โดยใช้ใบชะพลูนะคะ
โอ้น่าทานมาก นี่นะคะ
อันดับที่2นะคะ ก็ทางนี้เลยค่ะ เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว
อลังการมากอันนี้
อันนี้คือเต็มหน้าฉันเลย
ของเราจะมี2ไซส์ค่ะ ไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่ แล้วก็จะมีไซส์เล็กอีกไซส์หนึ่ง
ค่ะ อา
ซึ่งจะเล็กกว่านี้นิดนึงค่ะ
เออนะ
ค่ะส่วนตัวซอสบาร์บีคิวของเรานะคะ ก็เป็นซอส homemade ที่เราทำเองเหมือน
ทำ
อ
กัน
เอง
ื
ค่ะ
มค่ะ
ก็ ซี่โครงหมูนี้ร่อนมากจริงๆค่ะ ทานได้แบบ
โอเค
สบายเลย
ง่ายๆเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ ก็
ค่ะ
เห็นมีไข่ด้วย
เราจะเสิร์ฟ ใช่ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับไข่แดงตรงกลาง เพราะว่าเวลาทานนะคะ ก็จะให้ไข่นะคะ เอาไปคลุกเพื่อเคลือบกับเส้น ความรู้สึกมันก็จะมันๆนัวๆจากไข่
ค่ะ อันเนี้ยเก๋มากทิปปี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีปั๊มโลโก้ที่มะพร้าว
อัน
The Estretto
เลย อันนี้เป็นอะไรคะ
ใช่ อันนี้คือต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ
ว้า
อ๋อ
วเสิร์ฟมาในมะพร้าวเลยอ่ะ
ของเราก็จะมีใช่ค่ะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ
ค่ะ
ในตัวนี้ก็จะมีน้ำมะพร้าวด้วยให้มันมีความมีกลิ่นมีรส
อ๋อโอเคค่ะ
หอมหวานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็อลังการมาก
อันนี้คือ หลนปูค่ะ จะเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็ผักแกล้มทั้งหลาย
ปูม้าใช่ไหม
ปูม้าใช่ค่ะเป็นปูม้าใช่ค่ะ
ก็คือเป็นเนื้อของปูม้าเลยใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็อันนี้คือแกงปูใบชะพลูนะคะ
อะมา
ก็จะให้รสที่เผ็ดร้อนค่ะ แล้วก็ ตัวนี้จะมีเบสเป็นกะทิเนาะ แต่ว่าเครื่องแกงเราก็ตำเองเหมือนกันค่ะ
อือฮึ อ
อืม
ค่ะก็ให้
กลิ่นแบบใต้ๆไหม
ใช่ค่ะค่อนข้างใต้เพราะว่ามันจะมีขมิ้นเป็นส่วนประกอบด้วย
นิดนึงนะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปข้างหน้าไม้แล้วคะ
อันที่ใหญ่ที่สุดนี้ก็คือขาหมูเยอรมันค่ะ
ค่ะ
ว้าว
ค่ะก็คือข้างในก็จะเนื้อก็จะนุ่มๆแต่ว่าข้างนอกจะกรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ก็คือเป็นอาหารที่ถ้ามาแล้วต้อง recommend ต้องสั่ง
ต้องสั่งครับ
ใช่ค่ะเป็น signature เมนูของเราค่ะ
โอเคนะคะ ร่อนมากจริงๆด้วยเห็นไหมก็ไม่ได้แบบต้องใช้กำลังวังชาอะไรมาก
โอ
ในการที่จะ
้
ใช่ค่ะ
ตัด อาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะรูปแบบไหนคะ น้องลูกน้ำคะ
ก็ จริงๆอาหารของเรานะคะก็จะมีตั้งแต่มีสเต็กมีอาหารไทย
ค่ะ
มีสปาเกตตีแนวของอาหารฟิวชั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อามีทุกแนวเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนที่แบบจะรังสรรค์เมนูหรือคิดเมนูคิดสูตรอะไรต่าง
ลูกน้ำเป็นคนคิดเมนูแล้วก็สูตรร่วมทำ
โอ้โห
ๆค่ะ
สูตรคู่ไปกับแม่ครัวค่ะแล้วก็
อ๋อ
หมายถึงรสชาติอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะส่งต่อรสชาติที่เราแบบทานกันในครอบครัวแล้วก็เราชอบอย่างเงี้ยค่ะให้กับลูกค้าได้ทานประมาณ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เอาตัวเราเป็นหลักเนาะว่าเราชอบรสชาติแบบนี้ลูกค้าก็น่าจะชอบแบบนี้
ค่ะ
แบบ
อ
เหมือนเราอย่าง
เรา
าโอเค
เงี้ย
present ของที่เราชอบทาน
เราชื่นชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้กับลูกค้าเลยครับ
อ๋อโอเค
ประมาณนี้
เพราะว่าลูกน้ำไปท่องเที่ยวมาหลายที่อย่างเงี้ยค่ะก็ไปเห็นในแต่ละที่อย่างเงี้ยเรามองว่าของเขาตรงนี้อร่อยแต่ว่าอาจจะปรับอีกนิดหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่า
ค่ะ อื ม
เข้ากับบ้านเราเนาะ
นำเสนอในรูปแบบของเราแล้วก็เข้า
ค่ะ
เออ
กับรสชาติที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อา
<clears throat> แล้วก็ MasterChef ด้วยใช่ไหม
เก่งมากอะ
ใช่ค่ะ
เป็นเชฟ
เออ
<chuckles>
เองด้วย
เป็นครอบครัวที่เก่งมากเลยอะนะคะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เราทานไปด้วยคุยไปด้วยได้ไหมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้นะคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะโอ ได้ค่ะ ซี่โครงค่ะเป็นไงคะ
ละลายในปาก
ค่ะ
นุ่มมาก
รสชาติเป็นไงคะ
นุ่มมากแล้วซอสอะมันนุ่มมันมีความนัวๆกลมกล่อมรสชาติไม่โดดเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราชิมฝั่งนี้บ้างนะคะปูเป็นแบบก้อนๆเลยนะคะทุกคนค่ะ
ปูเป็นปูค่ะ
น้ำแกงปูข้นมากๆนะคะน้ำยาปูอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
แกงปูใบชะพลูค่ะ
แกงปูแบบชะพลูนะคะทุกคนขออนุญาตใช้มือนิดนึง
หิว
มือนี่ผ่านการเช็ดล้างแอลกอฮอล์อะไรมาอย่างดีเลยนะคะ
เข้มข้นไหมเธออาจารย์เป็นไงบ้างคะตอบค่ะ
แป๊บค่ะ
<laughs>
เข้มข้นมากจัดจ้านมากและมีความเป็นปูแบบ
ตอบค่ะ
คือรสชาติกลิ่นปูเนี่ยแบบ
เต็ม
พุ่งมาก
ต้องปรบมือให้เชฟลูกน้ำนะคะ
อร่อยมากโอ้โหอันนี้
ขอบคุณค่ะ
แบบ
ค่ะ
สายแซ่บอะไรเงี้ยต้องชอบมาก
ต่อไปค่ะเมี่ยงปลาค่ะเมี่ยงปลาทอดเราก็จะราดน้ำจิ้มไปนิดนึงนะคะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ปลามันใหญ่มาก
อร่อยค่ะ ชิมค่ะ เออเลิศค่ะ <laughs> เป็นไงคะคุณ รสชาติเป็นยังไงคะ เมี่ยงปลาทอด
กลมกล่อมมาก มีความเป็นสมุนไพรขิงกระเทียม
ค่ะ
น้ำจิ้มก็แซ่บ ปลาก็นุ่ม
ค่ะ
อร่อยเลิศ
perfect นะคะ
10 ให้ 10เลย
ค่ะ อ๋อต้องมีการคลุก
ใช่ค่ะ
ไข่แดงให้เข้ากับเส้นคาโบนาร่านะคะ
คลุกให้ไข่
เป็นไงคะอาจารย์
ซอสอร่อยมาก ละมุนมากอ่ะคือใครที่เป็นสายคาโบนาร่าสายแบบอาหารฝรั่งแบบนี้อิตาเลียนอะไรเงี้ย
อืม
เอออร่อยอร่อยทุกคนคะขาหมูนะคะขาหมูเยอรมัน
อืม อันนี้ใช้ขาหน้าหรือว่าขาหลังคะ
ค่ะหน้า
อ๋อขาหน้า
อ๋อ ใช้ขาหน้าทำด้วยนะคะตอนนี้
<laughs>
โอ้ก็ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากเพราะว่าแบบ
เปื่อยไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะขาหมูแบบสับง่ายมากนะคะนี่
น้ำจิ้มก็แล้วแต่ชอบค่ะเราจะมีให้2ตัวค่ะเป็นตัวซีฟู้ดแล้วก็ตัวมัสตาร์ดค่ะเผื่อว่า
อืม อืม
ฝรั่งจ๋าหน่อยเขาจะชอบทานกับมัสตาร์ด
อ๋อ มายชอบแบบแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บจริงๆค่ะ
ๆแซ่บไหมอะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มอืม
ชิมต้มยำหน่อยไหมต้มยำมะพร้าวอ่อนไหม
ค่ะ
พี่
ต้มยำ
เชิญค่ะ
ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ
เชิญชิมค่ะ
โอ้โฮกุ้งแบบแน่นมาก อืม
มีเนื้อมะพร้าวด้วยอยู่ในนั้นใช่ไหม
อืม
เป็นยังไงคะ
นุ่มมากมีความแซ่บของต้มยำ
ค่ะ
กุ้งเนื้อแน่นแล้วก็มีความหวานของน้ำมะพร้าว
อ๋อ
กลมกล่อมแล้วเครื่องต้มยำเขา
โอเค
โอเคนะเข้มข้นมากเลยอะ
เข้มข้นใช่ไหมคะ เลิศมากค่ะทุกคนคะ
อืม
อีกเมนูหนึ่งอ่ะอันนี้อาจจะแบบสุขภาพนิดนึงนะคะ
ค่ะเป็นหลนปูค่ะ
ค่ะ เราจะชิมหลนปูม้านะคะซึ่งเราจะยกอันนี้ให้กับทิปปี้พิธีกรหญิงของเรา
กินไม่ค่อยเป็นปกติกินปูนา
กินทั้งตัวไปเลยนะคะคุณค่ะ
<laughs> เธอเป็นของฉันซะดีๆ
แล้วเราก็จะกินอันนี้นะคะ
จะมีเนื้อปูอยู่ติดที่ตัว
โอ้อร่อยนะ
แตกต่างจากปูนายังไงคะที่เราเคยทานกันทุกวัน
เนื้อเยอะค่ะ
อ๋อ
เนื้อเยอะเนื้อแน่นเอาจริงๆอาหารแต่ละอย่างที่เราชิมเนี่ยรสชาติมันเข้มข้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็แบบจัดจ้านแบบกินยากไหมก็ไม่ยากนะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมแต่ว่าเข้มข้นนะกินกับข้าวกับอะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะมากนะฮะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนของร้านอาหารนะคะเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด4โซนด้วยกันค่ะโซนแรกก็จะเป็นโซนริมน้ำค่ะต่อมาก็จะเป็นโซนครอบครัวที่จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กเล่นได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
โซน private zone ที่จะเป็นห้องแอร์ค่ะแล้วก็โซนสุดท้ายคือโซนรังนกที่เราอยู่กันตรงนี้ค่ะ
ครบมากทั้งอาหารเครื่องดื่มบรรยากาศสถานที่เดี๋ยวเราให้ทางคุณเบสนะได้ฝากพิกัดต่างๆสักนิดนึงของร้านค่ะ
ค่ะ
ครับร้านก็จะอยู่ก่อนถึงอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับผม
ค่ะ
เปิด GPS ค่ะ
ได้นะหาง่ายแน่นอนและเวลาเปิดปิดสำหรับโซน
ถึงแน่นอน <chuckles>
เวลาเปิด
ของ Coffee
ครับ
ค่ะ
ก็เวลา8โมงถึง6โมงเย็นครับผม
ค่ะ
ค่ะแล้วร้านอาหารล่ะคะ
สำหรับร้านอาหารนะคะก็เปิดเวลา 10 โมงครึ่งในตอนเช้าแล้วก็ปิด 3 ทุ่มค่ะ
อา
อืมเรียกว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยเต็มอิ่มเนาะ
ค่ะ
รับความสุขทั้งเครื่องดื่มอาหารการกิน แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะมีที่พักด้วย
ใช่แล้วนะครับถ้าใครอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
ทางแฟนเพจได้ครับ
ค่ะ
ทางแฟน
ค่ะเข้าไปที่
The Estretto ครับตรงนี้จะเป็นของเพจของกาแฟครับแล้วก็จะมีเพจของอาหารก็จะเป็น
ค่ะ
The Estretto Restaurant
The Estretto Restaurant
ค่ะ
อืม
โอเคนะก็ฝากไว้ด้วย แอ่วดีกินดีที่เชียงรายของเราการันตีนะฟินแน่นอนทางสถานที่บรรยากาศและก็อาหารเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ แฟนคลับ แฟนรายการของแอ่วดีที่เชียงราย จะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
ของโซนร้านอาหารครับ ถ้าเกิดว่ามาจากเพจของ แอ่วดีที่เชียงรายก็ลดไปเลยครับ10%ครับผม
เอ้ยอย่าลืมนะคะต้องมากันให้ได้เลยค่ะและวันนี้เราจะลาไปกับค่ำคืนอันแสนโรแมนติกของ The Estretto Restaurant แห่งนี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามด้วยอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เพจและก็ YouTube ของ แอ่วดีที่เชียงรายด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเย้
ค่ะเชิญ เย
แอ่วดีที่เชียงรายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และ
LD ที่เชียงราย
Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ
ครับ
ผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถทานได้
Facebook Fanpage LD ที่เชียงราย
เออไง
มาแอ่วด้วยกันนะเจ้า
ใช่ ทำมาเป็นแบบโอ้ยตัดไม่ได้ผู้ชายตัดอยู่บ้านนี่แบบ หาฟืนงี้ <laughs>